สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีของเล่นใหม่นะครับ ก็สั่งมาจากเว็บไซต์ banggood ดอท คอม นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแบบเกือบ top ๆเลยนะครับ ของตัว sjcam ครับ ตัวนี้เป็นกล้อง Action Cam นะครับ ของผมที่สั่งมาตัวนี้จะเป็น sj8 pro นะครับผม มันมีชุดไมค์สำหรับมันโดยเฉพาะครับ เป็น sjcam ตัว External Mix with Clip นะครับ ก็คือเป็นไมค์ของมันโดยเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่เกินพันนะครับ ส่วนตัวกล้องก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะครับ ถือว่าคุ้มมากดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ตัวสเปครุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันใช้ตัวเซ็นเซอร์ของ Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามเจ็ดเจ็ด ซี มอส Sensor นะครับ อันเนี้ยที่สำคัญนะครับ มันถ่าย โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้นะครับ แล้วก็ไลฟ์สดได้ด้วยนะครับครับในระบบกันสั่น แล้วก็รองรับวิดีโอที่ความละเอียดแบบคุณภาพระดับ เอช จุดสองหกห้า เอช จุดสองหกสี่ แล้วก็ที่ผมชอบนะครับ สายไมค์เป็น ยู เอส บี ซี ครับ แล้วก็ที่ชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี แบตเตอรี่ก็อึดนะครับ อยู่ได้นานนะครับ memory รองรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ เป็น Micro เอส ดี ตอนนี้เราก็แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ sj8 pro แล้วก็มีเคสกันน้ำมาให้นะครับ ตัวนี้สามารถกันน้ำได้ โอ้ มีตัวปิดฝากล้องนะครับ ตัวนี้ สายแล้วก็ตัวฐานติด สาม เอ็ม อย่างดีมาเลยนะครับ แล้วก็มีฐานติดโอ้ฐานติดให้มาเยอะมากครับ อ๋อ มันบิดได้ บีบลงนะครับ แล้วก็บิด พอปล่อยมันก็จะล็อก อ๋อ เนี่ยครับ หมุนได้นะครับ บีบ บีบตรงนี้ลงนะครับ ค่ายอื่นอย่าง อย่างสมมติ GoPro ก็ไม่ได้มีอะไรแถมมาเยอะนะครับ มีแค่ฐานอะไรเงี้ย นี่ก็จะมีฐานที่เป็นแบบติด หมุนได้ หมุนได้เหมือนกันครับ สองฐานเลยนะครับ โห เยอะมากของ เอามากองเลยดีกว่า โคตรเยอะอะ ให้อะไรมาว่าเต็มไปหมดเลย อันนี้สติกเกอร์อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีคู่มือครับ คู่มือการใช้งาน โห นี่ไงวิธีต่อแอป อะไรพวกเนี้ย memory โอ้โห ดีมากเลยครับ ทำคู่มือมาดีมาก ให้ตัวแปะฐานมาแบบ แบบโค้งอันนึง แล้วก็แบบแบนอันนึงนะครับ ตัวติดฐานอีกมาอีกสองอัน ตัวล็อกกับกล้องอีกสองอัน โห ให้ของมาเพียบเลย เคสครับ อันนี้เคสนี่เจ๋งมาก ผมจะบอกว่ามันเป็นเคสที่เอาไว้ติดหลังกล้อง แล้วก็เขาเรียกพลาสติกบางๆ ใสๆ เอาไว้ touch screen แต่มันกันน้ำนึกออกไหม ลงใต้น้ำแล้วก็มา touch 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 อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะตัวยึดติด <coughs> ยึดติดกับแฮนด์มอไซค์แฮนด์จักรยาน แล้วก็มีตัวฐานที่เป็นวงกลมอีกนะครับ เอาไว้ติดพวกขาตั้งกล้องเนี่ย แล้วก็ยังมีตัวนี้อีกนะครับ เอาไว้ติดฐานหมวกมอไซค์อะไรพวกเนี้ย ติดประยุกต์ได้ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ ติดเป็นสลับด้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านนี้ แล้วก็กลับมาจะเป็นอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็มีตัวผ้าครับ อันนี้เป็นผ้าเช็ดกันพวกหน้าจอครับ มีสกรีน sjcam ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นผ้าแบบดูดพวกไขมัน อันนี้เป็นเคสกันน้ำที่แถมมาด้วยนะครับ ของดีดูดีมากครับ ตัวกล้อง แล้วก็อันนี้เป็นฝาเลนส์นะครับ sj8 pro มีกล้องหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีไมค์ตรงนี้ กดค้างก่อน มาแล้ว โอ้โห จอใหญ่มากครับ แล้วก็การใช้งานเลยแล้วกัน คือต้องบอกว่า wireless ตัวเนี้ยต่อได้ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นการส่งข้อมูลการอะไรเชื่อมต่อมันจะไวมาก แล้วก็ตรงนี้เวลาเราจะ กดดูรูปวิดีโอตรงนี้เรากดตรงนี้ได้นะครับ มีวิดีโอหรือ photo แยกได้เลย เนี่ยมันก็จะมีบอกกดสามารถกดเล่นได้อ่ะแตะตรงกลางปุ๊บ มันก็จะเล่นเห็นไหมครับ แล้วก็ปรับขนาดวิดีโอตรงนี้ครับ สามารถปรับสไลด์ได้เลยคือ โฟร์ เค นะครับ เราจะปรับ resolution แบบไหนได้เยอะมากนะครับเนี่ยครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ไปยัน หกสิบ ครับ ถ้าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ธรรมดาเนี่ย ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ โหมดก็จะมีวิดีโอนะครับ เนี่ยเปลี่ยนโหมดเป็นวิดีโอหรือ video lapse ก็เป็นแบบจับเป็นรอบๆอ่ะ จับเป็นช็อตๆแล้ว slow motion ก็มีโห photo ครับก็มีถ่ายรูปกดถ่ายข้างบน เนี่ยแชะเรียบร้อยละ ง่ายมากครับ คือแล้วก็ photo lapse ก็มีครับ แล้วก็ burst mode คือถ่ายรัวครับ กดอย่างเงี้ย เนี่ยมันน่าจะถ่ายรัวมาหลายรูปครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ photo เข้าใจว่าเป็นเหมือนแบบ อัดวิดีโอไปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะถ่ายรูปทุกๆกี่วิแล้วก็อัดวิดีโอไปด้วยนึกออกไหมครับ เราจะเก็บภาพบรรยากาศอันนี้เจ๋งมากเลย เนี่ยสามสองหนึ่งใช่ไหมครับสิบปุ๊บ แชะ มันจับรูปหนึ่งละ แล้วก็อัดวิดีโอไปด้วยนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นระหว่างเที่ยวเราก็จะได้ภาพเก็บไปด้วย อันนี้เจ๋งจริงๆ ถัดไปนะครับ Car Mode Car Mode เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะอาจจะเป็นโหมดที่แบบอัดแล้วแบบวนวนอัดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้เดี๋ยวไลฟ์ก่อนครับไลฟ์เนี่ยมันก็จะต้องสแกน คิว อาร์ code เข้าไป mobile ต่อกับ mobile แล้วก็สามารถถ่ายทอดสดนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นผมคิดว่าน่าจะได้ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับ เดี๋ยวต้องไปลองกันอีกทีหนึ่งต้องบอกว่ามันเยอะมากครับ แล้วก็มีปรับแสงครับตรงนี้ ปรับแสงก็จะมีปรับ อี วี อี วี นะครับ เท่าไหร่ White Balance เป็น auto หรือเป็น Sunny หรือเป็น Rain เนี่ยโหมด คือมันปรับได้เยอะมากครับ แล้วก็ Power on Record หมายถึงว่าเปิดเปิดเครื่องมาให้มันอัดอัตโนมัติเลยหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ Color Profile ครับ มี Vivid กับ Flat เนี่ยครับ แล้วก็มี Meter Mode นะครับ ตัวโฟกัสว่าเป็นโฟกัสแบบ Center หรือ Spot เนี่ยครับ ผมปรับเป็น Center แล้วก็ Gimbal นะครับ จะเป็น On Off Gyro โทษทีครับ Gyro Stabilizer Gyro เนี่ยมันจะมีบอกว่าโหมดไหนใช้ได้ไม่ได้อะไรเงี้ย Encoding นี่ก็เลือกได้ครับ เอช สองหกสี่ หกสองห้า คือถ้าถ้าอันไหนมันเราปรับโหมดวิดีโอไหนอยู่แล้วมันใช้ไม่ได้มันจะเลื่อนไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นเป็นสีเทา คือปรับได้เยอะมากครับ distortion นี่ distortion นี่ก็คือเวลาเราปรับมุมเลนส์วายอ่ะรูปมันจะโค้งๆด้านขอบ อันนี้เราปรับแบบให้มันไม่โค้งได้นะครับ แต่ก็ใช้ได้บางโหมดนะครับ แล้วก็มี loop record นะครับ อัดวนซ้ำได้นะครับ เอ้ย เราเปลี่ยนเป็น off ก่อนได้ไหม แล้วก็มี file size นะครับว่าเลือกได้ด้วยว่าขนาดไฟล์แต่ละขนาดเนี้ยจะให้เป็นแบบกี่นาทีแล้วเป็นหนึ่งไฟล์โอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับ Video Quality ปรับได้นะครับ เป็น Economic Standard File นะครับ ผมปรับเป็น Economic I ไอ เอส โอ นะครับ Max ไอ เอส โอ ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ คือปรับโคตรเยอะเลย Audio นะครับ On Off ได้นะครับ ปิดเสียงได้ Time Stamp จะใส่ไม่ใส่บนหน้าจอนะ ภาษาครับเลือกได้หลายภาษามากครับ แต่ว่ารู้สึกจะไม่มีภาษาไทยนะครับ Wi-Fi นะครับ On Off ตัวนี้ Wi-Fi นี่ครับ สองจุดสี่ หรือ ห้า กิกได้หมดเลยครับ Format Auto Power Off ตั้งได้ครับ กี่นาที สูงสุดนะครับ สิบ นาทีนะครับ ผมขอ สาม นาทีแล้วกัน แล้วก็ แอล ซี ดี Off ได้ด้วย หนึ่ง นาทีปิดหน้าจอนะครับ แล้วก็ Front Display นะครับ จะเปิดไม่เปิด Indicator Light ก็ไฟแจ้งเตือนด้านหน้านะครับ Keypad Tone อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นพวกรีโมทนะครับ ว่ามีให้แจ้งหรือเปล่ามันใส่รีโมทได้ด้วยนะครับ ตัวนี้คืออุปกรณ์เสริมมันก็มีนะครับเนี่ยไฟมันค่อนข้างชัดครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเรากดอัดข้างบนเนี่ยไฟคือดีมากครับ มีไฟบอกตอนกลางคืนเราเห็นแน่นอนว่ากล้องอัดหรือไม่อัด มีอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับอ๋อมีอัปเดตละโอ้มีอีกเว้ยมีอีกยังไม่หมด rotate กล้องนะครับเฮ้ยสุดยอดมากมันตั้ง rotate ได้ด้วยนะครับ แนวตั้งแนวนอน เผื่อเราจะถ่ายแนวตั้งแล้วก็ brightness ความสว่างหน้าจอครับตรงนี้ แล้วก็มีอุณหภูมิสีครับ ปรับโอ้โห ปรับอุณหภูมิสีได้ด้วยฮะ external microphone นะครับ ตอนนี้ผมปรับเป็น on อยู่ ก็คือเดี๋ยวเรามาต่อกัน date time ครับ ตั้งวันที่ได้นะครับ วันที่เวลา gimbal control ครับ คืนนี้เราสามารถใช้ gimbal control ตัวกล้องได้นะครับ เนี่ย เราต้องไปซื้อ gimbal ของมันนะครับ เป็น เอส เจ gimbal เหมือนกัน แล้วก็ความถี่ปรับได้ด้วย ห้าสิบหกสิบ เฮิรตซ์ default setting นี่คือเป็นการ reset นะครับ แล้วก็ display ไอ เอส โอ อ่า ก็คือ display ไอ เอส โอ บนหน้าจอหรือเปล่า แล้วก็มี user interface เลือกได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันของเครื่องครับ เป็นคลาสสิกหรือเป็น sjcam เนี่ยเราเลือกได้ เวอร์ชันเนี่ยก็ เอส เจ Pro แล้วก็เวอร์ชันหนึ่งจุดสามจุดสอง กล้องหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ เวลาเรากดอัดใช่ไหม มันจะกระพริบเป็นไฟน้ำเงินกระพริบเห็นไหมครับ แล้วก็บอกด้วยว่าเหลือกี่กิกนะครับ พื้นที่แล้วก็อัดได้กี่นานเท่าไหร่นะครับ ก็เวลาเราไม่ใช้แล้วก็ปิดไว้อย่างเงี้ยครับใช่ไหมดูแบตเตอรี่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีฐานเสียบพวกตัวตั้งกล้องได้ครับ แบตเตอรี่มันจะประมาณนี้ครับ ลูกใหญ่มาก คือใช้ได้นานมากครับตัวนี้ ไมค์ตัวนี้ ซื้อแยกมานะครับ สายค่อนข้างดีครับ เป็นสายผ้าครับ สายผ้าที่แบบตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ เสียบข้างกล้องได้เลย คือต้องบอกว่า GoPro อ่ะหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นห้าอันนี้ถูกกว่าครึ่งหนึ่งแล้วออปชันทุกอย่างไม่ใช่กระจอกนะครับ ได้มาครบเพียบเลย ของเพียบมากทุกอย่างอุปกรณ์คือมันเยอะมากมูลค่ามันเนี่ยมันคุ้ม ก็เป็นสำหรับมือใหม่ที่แบบอยากประหยัดงบก็ตัวนี้จบเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองตอนขับดูนะครับว่าเป็นยังไง ครับอันนี้ก็เป็นถ่าย โฟร์ เค นะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตอนกลางคืนนะครับ โชว์อีกรอบนึง นี่ลูกกำลังเล่นนะครับ เออ โอ้โห เก่งเก่งเก่ง โอ้โห อันนี้เป็น ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย นะครับ <coughs> โฟร์ เค หกสิบ frame rate เอ้ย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  เยี่ยม ใช้ได้ ใช้ได้ ก็ภาพจะค่อนข้างสว่างนะครับ สว่างมาก เอาแล้ว อันนี้ก็เป็น ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย ครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หกสิบ frame rate ก็คือ Full เอช ดี นะครับ อ่า ครับ โอ้โห เก่งมาก
เดี๋ยวเราจะไป test ตัว โฟร์ เค นะครับ ก็ เก็บภาพนิดนึง ตอนนี้ยังไม่ได้ ขับรถนะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงไมค์ชัดไหมครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไป test ตัวเจ้ากล้อง SJ8 Pro นะครับ ตอนนี้เสียงเป็นไงบ้างครับ ก็ภาพจะประมาณนี้นะครับ ผมยังไม่เห็นภาพเหมือนกันครับ อยากรู้เหมือนกันว่า อ่า โฟร์ เค หกสิบ frame rate ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับ ภาพมันสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ วันนี้ท้องฟ้าดีมากครับ ไม่มีเมฆเลยครับ อันนี้ลมน่าจะเข้าน้อยละ เป็นไง ภาพสวยไหม ดูกันเอาเองนะครับ กลับรถยากครับ รถเยอะ โอ้ มีที่หลบฝนแล้วเว้ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองโหมดที่เป็นอะไรเดีย พันแปดสิบ แล้วกันครับ ครับ ตอนนี้ผมปรับเป็น พันแปดสิบ แล้วนะครับ แล้วก็ Max ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็มีปรับ อี คิว อี วี นี่เป็นศูนย์นะครับ พวกความสว่าง อ่า ปิดชิวเสียงลมก็จะน้อยลงครับ อันนี้ก็ดูบรรยากาศนะครับ ว่า พันแปดสิบ เป็นยังไงครับ อ่า นี่ ประมาณนี้ครับ วิวสวยๆ แล้วก็ลมน่าจะน้อยครับ ตอนนี้ ผมขี่ให้ดูก่อนเผื่อเสียงลมมันเข้าเยอะ ผมยังปรับไมค์ยังไม่ลงตัว ยังไม่ได้เทสจริงๆ drop ไมค์ให้เสียงเบาลงสุดนะครับ เนื่องจากมันไม่มีตั้งค่าเนาะ มันเลยลำบากนิดนึง การปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ก็ยิ่ง ไอ เอส โอ สูงนะครับ ภาพมันจะยิ่งแตกครับ แต่ความสว่างมันจะได้เยอะขึ้น นี่ก็คือข้อดีของการปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ก็ต้องเลือกกันนะครับ ว่าเราจะเอาขนาดไหน นี่ผมยืนขับนะครับ เนี่ยครับ ก็ พันแปดสิบ Full เอช ดี ครับ
ครับ แล้วนี่ก็จะเป็นภาพ อ่า ตัว โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ไม่ได้ใช้ตัวไม้กันสั่น แล้วก็ไม่ได้ใช้ไมค์ต่อภายนอกนะครับ ให้ดูว่าภาพมันชัดขนาดไหนนะครับ นี่ครับ
เอ็ม ที หนึ่งห้า สี Limited โคตรสวยครับสีนี้ เราถ่ายเล่นให้ดูนะครับ ว่าเราใช้รีวิวรถก็ได้นะครับ กล้องตัวนี้ คือค่อนข้างโอเคเลยมือวันนี้มือมือผมก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับ ภาพเป็นไงบ้างครับมันสั่นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินเล่นตรงนี้ดูนะครับ นี่ถ่ายรถ นี่ผมใช้มือจับนะครับ ก็นี่ครับ ผมยังไม่ได้ตัดเลย อันนี้เดินเดินถือนะครับ เดินถือมือเปล่าเลย เป็นไง เดี๋ยวผมจะลองวิ่งนะครับ ดูว่ามันสั่นขนาดไหน วิ่งนี่มือผมก็ขยับขยับนะครับ อันนี้ อันนี้ผมวิ่งอยู่นะครับ ผมลองหันไปวิ่งด้านหน้าดู ด้านหน้านี้วิ่งนะครับ อันนี้กำลังวิ่งนะครับ กระตุกกระตุกเลย ภาพเป็นไงบ้างครับ ประมาณนี้ครับ ตอนถ่ายเสียงเสียงไมค์ก็จะเป็นเสียงไมค์ที่เข้าจากกล้องโดยตรงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ แล้วก็เรามาลองย้อนแสงกันดูนะครับ ขอหลบที่ร่มแป๊บนึง นี่พอถึงที่ร่มปุ๊บ มันปรับแสงให้นะครับ พอเจอที่สว่างปุ๊บ มันปรับแสงให้เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราส่องพระอาทิตย์ดูนะครับ ว่ามันจะชัดขนาดไหน โอ้โห โห นี่ขนาดส่องพระอาทิตย์นะเนี่ย อ่ะ ผมส่องผมมองไม่เห็นกล้องเลย อ่ะ ส่องพระอาทิตย์นะครับ เป็นไง ส่องพระอาทิตย์นี้ยังเห็นท้องฟ้านี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ อ่า ค่อนข้างที่จะอึดนะครับ ตอนนี้ผมถ่าย คือรวมๆกันอะ โฟร์ เค ประมาณแปดนะประมาณสิบนาที แล้วก็ พันแปดสิบ ประมาณ ห้านาที สิบนาที ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีอะแบตหมดไปยังไม่ถึงครึ่งก้อนนะครับ แบตหมดไปขีดเดียวจากทั้งหมดสี่ขีด แล้วผมจะลองเขย่าดูนะครับ อันนี้ผมลองเขย่ากล้องนะครับ เขย่าขึ้นลงนะครับ อันนี้ผมจะลองเขย่ากล้องนะครับ เนี่ยครับ ให้ดูกัน อ่า ผมเขย่ากล้องอย่างนี้นะครับ แล้วดูเขย่าไปแกว่งไปแกว่ง
ครับนี่ผมก็จะมา test ตัว โฟร์ เค นะครับ ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ เซต Max ไอ เอส โอ เป็น สามพันสองร้อย นะครับ มันก็จะได้ภาพประมาณนี้ครับ นี่ผมถือเอานะครับ ภาพมันก็จะประมาณนี้ครับ ลองดูว่าชัดไหม ขี่ช้าๆแล้วกันครับ มันจะมืดๆนิดนึงครับ ก็กลางคืน แต่ภาพมันจะคมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย นะครับ ว่ามันจะสว่างขนาดไหน แต่ว่าภาพมันอาจจะแตกนิดนึง เดี๋ยวเรามา test ขนาดที่เป็น ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย นะครับ เรามาดูนะครับว่าเราปรับได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ปรับอยู่ที่ ไอ เอส โอ อยู่ที่ หก Max หกพัน หกพันสี่ร้อย นะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate ปรับ Max ไอ เอส โอ อยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับ ก็มันค่อนข้างสว่างเลยครับเนี่ยครับ สว่างมาก กลางคืนนี่สว่างเลยอะใช้ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็เริ่มโพเพนะครับ มุมกล้องก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าติดหมวกก็ประมาณนี้ เอากะทิกล่องหนึ่งครับ ชัดไหมครับ นี่ชัดเลยครับ ลองดู สามพันสี่ร้อย อีกที เท่าไหร่ครับ นี่ก็จะเป็น Max ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย นะครับ ภาพมันก็จะสว่างน้อยกว่านะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ แต่แลกมาด้วยกับความคมชัดนะครับ เนี่ยครับ ครับ ผมว่า หกพันสี่ร้อย ตอบโจทย์มากกว่านะครับ เนี่ยครับ หกพันสี่ร้อย ชนไหมเนี่ย ไม่ชน ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ นี่ครับ เห็นแน่นอนแต่ว่าภาพอาจจะคมชัดน้อยลงแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็น โฟร์ เค Ultra นะครับ Max ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย เหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่า Ultra มันคืออะไรนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างชัดนะครับ โอ้ยสว่างมาก ไม่รู้ว่ามันจะแบบ Ultra นี่หมายถึงว่าแบบคมชัดกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ให้ดูตอนกลางคืนครับ เห็น เห็นสนามหญ้าอยู่นะครับ ผมว่ามันเห็นพอใช้ได้อยู่เลยอะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หกสิบ frame rate นะครับ รู้สึกว่ามัน โอ้โห มันมืดเหมือนกันนะ มองมืดมากครับ ผมว่าเหมือนมันจะมืดนะครับ ขนาดปรับ Max ไอ เอส โอ เยอะนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับเป็น โฟร์ เค เหมือนเดิมดีกว่า เนาะ อันนี้ก็เป็นโหมด หนึ่งพันแปดสิบ Ultra นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ Ultra นี่ก็มันน่าจะคมชัดกว่าเดิมหรือเปล่าครับ น่าจะคมชัดกว่าเดิม แต่ว่ามันก็ยังมืดอยู่พอสมควรครับ อันนี้เราก็ลองปรับ โฟร์ เค อยู่ที่ ห้าสิบ frame rate นะครับ แล้วก็ Max ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่ามันสว่างกว่าเดิมนะครับ แล้วก็กันสั่นมันเป็นไงบ้างครับ เราลองกันนิดนึง เฮ้ย เหมือนจะสว่างกว่าเดิมว่ะ ใช้ได้ครับ นี่ก็เป็น โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับ Max ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย มันเหมือนมันจะสว่างขึ้นนะครับ แต่มีย้อนแสงแป๊บนึงนะครับ มีรถสวนมา เดี๋ยวรอรถจังหวะรถไปนะครับ มันจะน่าจะเห็นว่าสว่างขนาดไหน โอ้ย ผมว่าใช้ได้เลยอะสว่างนะ
อ่ะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ชัดมากครับ สามสิบ เฟรม นี่ถ่ายหน้าเราหน่อย กลางคืนเป็นไงบ้างครับ ชัดไหมครับ นี่ตอนนี้ถ่ายบรรยากาศกลางคืนครับ สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น หกสิบ เฟรม แบบเปิดกันสั่นนะครับ ผมลองวิ่งดูนะครับ ว่ามันขยับไหม มันอาจจะมีสั่นบ้างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลองวิ่งกลับ ผมจะลองวิ่งนะครับ นี่ครับกลางคืนแบบมีกันสั่น โอเคครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ